สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนวันนี้เฮาก็มาพอกันคือเก่า วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องลงมาทางวัดว่าอารามบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง วันนี้ก็พากันมาม้างกุดเก่าพี่น้องกุดเก่าปวกกิน ปวกกิน แล้วก็เราไปปลุกอยู่พูนพี่น้องเอ้ย อยู่มุม มุมข้างน้องสะกำนันเนาะ ให้ทางครูบาเพิ่นได้นั่งภาวนาจำศีลเนาะอยู่พุละแคมน้องน้ำ ตาเลย โอ้ยลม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  ลมแหงลมแหง เฮ้อ ไปไหน ระวังเสานะก็มั่งมั่งลังลังข้างนอกมันพี่น้อง ระวังเสานี่แล้วก็งัดตะปูกันยังพันแล้วดอก นี่เขามั่งเขามั่งลังตัวหยับออกมานี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบอนนี่ก็มันเป็น หลังเก่าเลยเหรอพี่น้องแต่ข้าวสิได้พุ่นแหละพวกก็กินไปแล้ว ก็เลยมั่งลงเนาะญาติเพิ่นหัก นี่ก็ถือโอกาสพาพ่อแม่พี่น้องมาอ่ะนะ มั่งกุดพี่น้องมั่งกุดทาง พุ่นแหละมื้อหน้าจังสิปลุก มื้อนี้เขายังพากันมั่งอยู่ แน่ เอาว่าหมวก ช่างโก้ช่างโก้เอาว่าหมวก หมวกเอาว่า
ของกะลี่เป็นแบบที่ขาดแล้ว โอ้ยไปนั่งพิษมองแล้วไป
มันใส่ผ้าเหลืองเลยพี่น้องเอ้ย
ของกะลี่ของกะลี่
เอาว่าหมวกปลายแหลมน่ะ
เดี๋ยวมาเชื่อมาสิ
ใส่หมวกปลายแหลมหนึ่งห้อยลังคานี่เป็นเทวดาเลยได้ ช่างโก้เพิ่นชำนาญในการม้างพี่น้อง หากในมืออะนะ มือวะมือสี่คำเนี่ยเพิ่นสิ ฮือบักโม่เพิ่นได้พี่น้อง มือสี่คำนี่ ได้ยินเพิ่นอันน่ะหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นว่า
โอ้โห
หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นว่ามือสี่คำนี่สิอันน่ะฮือบักโม่ใหญ่เพิ่น
อ่าสบายดีพี่น้องเพื่อนนะบอก
อ่ะสบายดีพ่อใหญ่ล่ำ
อ่า เรียกว่าเรียกว่าพี่น้องเลย
เรียกวัดเรียกว่าก็บ่ได้ว่างบ่ได้ว่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่มือ
กูมือพี่น้องเลยกูมือเผาตลอดพี่น้องเลยช่วงนี้นั่นเรียกวัดม่างกุฏิพี่น้องเลย
มั่งกุฏิแต่ผู้กุฏิ
ม่างกุดม่างกุดพี่น้องเลย
ม้างกุดแล้วก็ปลูกกุด ว้าว โอ้ บรรยากาศวันนี้ก็มีลมพัดมาเป็นบางโอกาส ตอนเช้าก็มีฝน ฝนตกลิ้น พอยิ้มหยับยิ้มหยับเนาะ ให้ออกคักได้สร้างโก้ บ่ได้มีอันนั้นได้หารบ่ไหลบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยปิว มันสิปิวปาดสวงผู้อยู่เทิงแล้ว
เดียวได้ จากโก้แค่นี้
<laughs> มางแล้วปะเลย
มากเลยอยู่บางเลย
อยู่ในคันนี่เขาหล่อเลยคันตัวนี้เกี้ยงไหนน่ะ
ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นมาพ้อกระทาเพิ่นว่ากระทะ
มันมีหยังไหน อันนี้เก่าเบิดซุมื้อ
กระทะแมงยอดเพิ่นว่า
คันกระทานี่เกี้ยง
<laughs> มันมีโตยังอยู่หั่น
คันกระทายังเกี้ยง
คันกระทะยังเกลี้ยงเพิ่นว่า
ยังเหลือมันมอง
อันนี้ก็จะเป็นทางพ่อบ้านน้องซิโน่เฮานี่แหละพี่น้อง ฮอดว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อออกใหม่สามค่ำพี่น้องเดือนสาม แม่นมื้อกินข้าวปุ้นพี่น้องตามฮีตคองผู้ไทยของเพิ่นเนาะนั่นแม่นมื้ออันน่ะกินบ่บกจกบ่ลงแล้วมื้ออื่นนี่ แต่มื้อนี้เฮาก็ยังพากันเฮ็ดเวียกรวมคือเก่าพี่น้องส่วนมื้ออื่นนี่ก็สิมีการ อิหยังก็ผูกแขนพี่น้องแต่ละเฮือนผู้ที่ว่ามันถือฮีตคองเผ่าผู้ไทยเนาะแต่คันทางบ้านพลคอมทางบ้านเกิดพลคอมนี่สิยังถืออยู่ฮีตคองประเพณีบุญเดือนสามนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เฮายังพากันเฮ็ดเวียกรวมอยู่มื้ออื่นนี่บางทีอาจสิได้ไปหาเลาะกินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย จักสิไปสอดทางใดล่ะ ส่วนมื้อนี้เฮาก็ยังมาเฮ็ดสืบต่อเฮ็ดวัดคือเก่าพี่น้อง พ่อคอมก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปพอปานใดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยากหลายคือแนวนี้ล่ะพี่น้อง ทั้งเวียกรวมแล้วก็เวียกในเรือนเนาะมะขามก็ยังบ่ทันขึ้นแล้วก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย พ่อคอมก็คนผู้เดียวจักสิแยกไปทางใด ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างพี่น้องอันนั้นมันกุดหลังใหม่พี่น้องเอ้ยพวกหลังแดงๆพวก ตอนนี้ก็หลังนี่ก็ปวกกินพี่น้องก็จำเป็นได้ม้างเนาะ ก็บ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อดอกพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดมาก็มีแต่อุปกรณ์เขามีแต่ไม้พี่น้องแล้วก็ปวกมากิน จั่งใดแหละเฮาบ่ทันมีงบประมาณเนาะสิเฮ็ดที่คืองามคือบ้านเพิ่นเฮาก็ยังบ่ทันมีคันสิเฮ็ดแบบถาวรก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮามีแต่เฮ็ดไปแล้วก็หม้องใดปวกกินแล้วก็ได้ม้างเฮ็ดใหม่พี่น้อง <coughs> เพราะว่าบ้านเฮาก็เป็นบ้านน้อยคือพ่อคอมว่าหั้นแหละเงินคำกำแก้วมันก็หายาก เพราะว่ามีแต่เฮ็ดนาเนาะขายข้าว เพราะว่าในบ้านเมืองเฮามันก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะถนนหนทางแล้วก็เฮ็ดครัวปีนี้ก็เฮ็ดครัวพี่น้องเฮ็ดครัวก็ เก็บเฮือนหนึ่งก็ตกอยู่ สามพัน ปลายเนาะ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ได้ คันอยากได้งามคือหมู่ก็บ้านเฮายังอันนะแบบว่า สูบน้อยลมบ่แรงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางศิลวัฒน์เพิ่นกำลังประกาศ แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องในมื้ออื่นเนาะเพราะว่ามีการผูกแขนบาสีครูบาอาจารย์เพิ่นว่า ผูกแขนพ่อแม่พี่น้องในชาวบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้คันมีเครื่องเสียงรบกวนก็ต้องขออนุญาตบาดคำพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศก็ลมแรงแรงเนาะ บรรยากาศลมแรงคันภาพสั่นก็ต้องขออนุญาตคือกันพี่น้อง ว่ามือสั่นเนาะมื้อนี้ จั่งใดก็คลิปวิดีโอพอคอมฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี